สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแพรก็จะขออนุญาตมาประจานนะคะ ขออนุญาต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 จากใจจริงเลยนะคะ ก็ขออนุญาตเจ้าของคลิปนะคะ ขออนุญาตจริงๆ เพราะว่าเจ้าของคลิปที่เม้นมานะคะ แพรคิดว่าไม่เหมาะสมเท่าไหร่นะคะ ถ้าไม่ชอบก็คือไม่เม้นนะคะ แล้วก็กด dislike ได้เลยนะ ถ้าชอบก็คือ เม้นได้ค่ะแบบเฉพาะความเฉพาะนะคะ
กับคนที่มันหมดใจเมื่อหมดเวลาก็ไป
ก็เม้นทามาได้นะคะ แล้วก็
จะเศร้ากันไปทำไมมันไม่ได้มีใครตายเคยใช้ชีวิตแบบไหนก็ทำมันไปแบบนั้นเพราะความรู้สึกของเราตอนนี้นั้นมันไม่ต่างกันก็เป็นวัฏจักรเดิมพอได้กันแล้วก็ต่างคนก็ต่างเมินไม่แค่ใครแล้วเพราะต่างคนก็ต่างเดิน
กดไลค์ได้นะคะ ตามได้ถ้า อันนี้สำหรับคนที่ชอบนะ สำหรับคนที่ไม่ชอบนะคะให้กด dislike รอไว้เลย แล้วก็ไม่ต้องเม้นคำหยาบก็ได้นะคะ ไม่ชอบก็คือบอกว่า
จะไปทางไหนให้ไปเถอะไปเลยเชิญ
ปรับปรุงวิดีโอให้ดีหน่อยนะคะ
แก้วนี้ให้รักห่วยแตก
อะไรประมาณนี้นะคะ
จะเมามันก็ไม่แปลก
น้องถ้าเป็นพี่นะคะ
จะคุยค่อยคุยตอนเช้าตอนนี้เมา
ถ้า พี่นะคะก็บอกว่า
ก็แค่ความโสดมันก็มาอีกครั้ง
น้องปรับปรุงวิดีโอให้ดีหน่อยนะ
ไม่มีเขาก็ไม่ตายตัวฉันเชื่อว่าอย่างนั้น
ถ้าเป็นน้องของแพรนะคะ ถ้าเป็นพี่น้องนะคะก็
ฉลองกันไปคืนนี้จัดกันไปให้พอดี
ถ้าเป็นน้องนะคะก็เมนว่า
แล้วเริ่มใหม่วันพรุ่งนี้ทำให้ดีกว่าที่เคย
พี่คะปรับปรุงวิดีโอให้ดีหน่อยนะคะ
ก็แค่ความโสดมันมาหาอีกครั้ง
อะไรประมาณให้อะไรประมาณนี้นะคะ
ถ้าคนมันรักเราจริงคงไม่ทิ้งไปอย่างนั้น
แล้วก็ถ้าเป็นเพื่อนนะคะ
จะคิดมากไปทำไมเราทุกคนก็เหมือนกัน
ปรับปรุงวิดีโอให้ดีหน่อยนะอะไรประมาณนี้นะคะ
ลองโสดไปสักหนึ่งปีรอให้ใจคนที่ดี
ก็โอเคค่ะวันนี้เราก็จะขออนุญาตมาประจานในคลิปหนึ่งนะคะ channel หนึ่งนะ
ต้องมีสักวัน
ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคะคลิปนี้เราก็ขอบอกว่า
หน้าหนาวเข้ามาในสีห้องหัวใจยังว่างก็โส่ดอีหลี
ไม มีคำหยาบเกิน ไม่มีคำหยาบเกิน
บ่แม่นเศรษฐี หัวใจห่างๆถึกทิมถึกวางสิมีผู้ใดมาเอาใจไปรักษา
คำนะคะ หรือว่าไม่เกิน 5 คำนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะก่อนอื่นนะคะ อย่าลืมกดติดตาม channel แพรบล็อกเลยนะคะ
จะถามฮอดความเราเพราะไอ้บ่เคยเป็นลอกไผบ่เคยที่ไผเสียใจที่ผ่านมาก็ถือแต่เขาตาปาทีมโชคมันบ่เขามันมีบุตรกรรมบางคือสร้างมาเป็นตาสร้างแต่สูงโสดอีกปีก็คือสิบ่เป็นหยังเป็นตาสร้างหาทำหาขัวแรปอีสานสโลอิที่บักพี่เงา
โอเคนะคะคอมเมนต์ ก็น่าจะอยู่ใน channel นี้ละมั้งเอ้ยไม่ใช่สิ เดี๋ยวนะแพรขอหาก่อนนะคะ ถ้าหาเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวมาเจอกันนะคะ นี่นะคะจะอยู่คอมเมนต์ที่พี่เขาเมนต์มานะคะ
ความโสดมันก็มาอีกครั้ง
ขอเรียกพี่ก็แล้วกันนะคะเพราะว่ารู้สึกว่าคอมเมนต์นั้นนะคะจะแบบ
ไม่มีเขาก็ไม่ตายตัวฉันเชื่อว่าอย่างนั้น
บังคับให้เราเรียกว่าพี่นะคะ
ฉลองกันไปคืนนี้จัดกันไปให้พอดี
นี่นะคะให้ไปดูใน channel แพรบล็อก
แล้วเริ่มใหม่วันพรุ่งนี้ทำให้ดีกว่าที่เคย
channel แพรของแพร channel ของแพรนะคะ ก็นี่เลยนะคะ
ก็แค่ความโสดมันมาหาอีกครั้ง
ในคลิปนี้เลยนะคะภารกิจ 100ชั้นนะคะ
ถ้าคนมันรักเราจริงคงไม่ทิ้งไปอย่างนั้น
นี่นะ กับน้องวิวนะคะก็ไปดูกันได้นะ
จะคิดมากไปทำไมเราทุกคนก็เหมือนกัน
ถ้าคลิปนี้ไม่ได้ยินเสียงแพรก็ต้องขอโทษด้วยนะคะคือ
ลองโสดไปสักหนึ่งปีรอให้ใจคนที่ดี
พูดเบานิดหนึ่งนะ ก็โอเคนะคะนี่เลยนะคะใน
ต้องมีสักวัน
อันนี้จะเป็นชื่อคลิปนะคะชื่อคลิปนะคะ
ต้องมีสักคนที่พร้อมจะอยู่เคียงข้างเรา ถึงแม้ว่าตอนนี้จะยังไม่เห็นแม้เพียงเงา
แบตหมดนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กันด้วยนะคะ
ในวันที่เราเสียใจ
แล้วก็
จะเปลี่ยนชีวิตเราไป
กดทั้ง 3 channel ของแพรเลยนะคะ channel
แค่ว่าตอนนี้มันพอแต่เธอต้องเริ่มต้นใหม่ก็เช็ดน้ำตาสิ
ที่ 1 นะคะ แพรรี่ขาย squishy ทุกรัฐนะคะ channel ที่ 2 นะคะแพร
ก็ลุกขึ้นมาดิ มาโยกย้ายให้คนที่ตายจากใจดี
บล็อกนะคะเป็นภาษาอังกฤษนะ
วันเวลาจะเป็นตัวบอกทุกอย่างว่าคนคนนั้นคือคนที่ใช่และพร้อมจะเดินร่วมทางจะไม่มีวันที่เธอต้องกลับมาเสียใจมาในวันเดิมที่พลาดไปเพราะเขาเป็นครึ่งชีวิตที่เข้ามาคู่กันจนวันสุดท้าย
PARBLOG นะคะ channel ที่ 3 นะคะ P Review นะคะ ก่อนอื่นนะคะ แพรจะขอถาม
แค่เขาบ่ฮักบ่สนบ่แค่บ่ได้ใส่ใจแค่คนใจร้ายบ่ฮักนั้นจิ้มมาทิ้งมาปาหลอกลวงแล้วก็หายไป
ความรู้สึกในใจนะคะของทุกคนนะคะว่า ถ้าสมมุตินะคะทุกคนได้โดน ใครสักคนมาเม้นแบบ
อย่าไปสนอย่าไปแคร์อย่าไปใส่ใจ ยกแก้วมาฉลองด
มาเม้นด่าใน channel อะไรประมาณนี้มาเม้นด่าในใต้คอมเมนต์อะไรประมาณนี้นะคะ
ก็แค่ความโสดมันกลับมาอีกครั้ง
ก็ขอถามความรู้สึกนะคะว่ารู้สึกยังไงกับคอมเมนต์ด่าที่แบบ
ไม่มีเขาก็ไม่ตายตัวฉันเชื่อว่าอย่างนั้น ฉลองกันไปคืนนี้จัดกันไปให้พอดี
รุนแรงจนรับไม่ได้รู้สึกยังไงคะ ขอถามนะคะแล้วก็ขอให้คนนะคะ
แล้วเริ่มใหม่วันพรุ่งนี้ทำให้ดีกว่าที่เคย
ที่รู้คำถามนี้แล้วนะคะก็
ก็แค่ความโสดมันมาหาอีกครั้ง
ช่วยกันมาเม้นบอกความรู้สึกกันด้วยนะ
ถ้าคนมันรักเราจริงคงไม่ทิ้งไปอย่างนั้น
นี่นะคะแพรก็จะเลื่อนดูเลยก็แล้วกันนะ
จะคิดมากไปทำไมเราทุกคนก็เหมือนกัน
อันนี้แพรก็ตอบกลับพี่เขาแล้วนะคะ
ลองโสดไปสักหนึ่งปีรอให้ใจคนที่ดี
นี่นะคะก็จะเป็นคำตอบทั้งหมดที่เราตอบพี่เขานะ
ต้องมีสักวัน
เอาคนแรกนะคะ อันนี้ก็แค่ รวบรวมเฉยๆแค่ตอบคำถามเฉยๆนะ สองคนนี้นะคะแพรขอตอบคำไม่ใช่สิ นั่นแหละคนนี้คนเดียวเท่านั้น คนเดียวเท่านั้นค่ะแพรจะขอตอบคำถามนะคะ อันนี้นะคะ โรงเรียนอะไร โรงเรียน อะไร โรงเรียนบ้านเพียงสะอาดค่ะ โอเค ก็ย้ายมานะคะ แล้วก็สองคนนี้ ยาวไปถึงสุดนู่นเลย ก็ขออนุญาตประจานนะคะ แต่ว่า อันนี้จะเป็นคำตอบที่เราให้กับคำตอบคนนี้นะคะ ชื่อ channel นะคะ หวานไก่ย่างคือเราไปค้นหาแล้วนะ แต่ว่าค้นหาไม่เจอ เนื่องจากว่าไม่มีวิดีโอ ถ้ามีวิดีโอเนี่ย มันก็จะขึ้นแบบรูปภาพนี้ให้ แล้วก็จะค้นหาได้ง่ายนะคะ ก็ โอเคสองคนนี้มาเริ่มที่จากสองคนนี้กันก่อน ใน channel นี้เลยนะคะ อาจจะไม่ forget นะคะ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นโลโก้ อันนี้จะเป็นโปรไฟล์นะคะนี่ อันนี้เขาเรียกว่าพี่นะ พูดว่าพี่ อยู่ปอะไรล่ะ คือแพรนะคะอยู่ป.6 นะคะ กำลังจะไอ้นั่นแหละ แล้วก็อันนี้นะคะ ถามว่า ใครน้องคุณก็แพรพูดถ้าแพรพูดคำว่าน้องออกมาปุ๊บในวิดีโอนั้น ก็คือแพรพูดสำหรับน้องๆทุกคนที่มาชมวิดีโอของแพรนะคะ ไม่ได้พูดสำหรับพี่ๆเพื่อนๆนะคะคำพูดคำว่าน้องเนี่ยสำหรับน้องนะคะคำพูดคำว่าพี่สำหรับพี่นะคะคำพูดคำว่าเพื่อนสำหรับเพื่อนนะคะโอเคเราไปดูคนที่เราจะมาประจานแบบจริงๆจังๆนะคะ อันนี้ไม่ได้จะมาด่าเนาะ นี่นะคะ อันนี้คำถามแรกที่ถามนะคะ จาก channel นี้นะคะ หวานไก่ย่างนะ นี่เลยนะคะ จะเป็นรูปโปรไฟล์นะคะ อันนี้จะไม่โฟกัสเท่าไหร่นี่นะคะ ถามว่าใครน้องมึง คืออันนี้เราอ่านแบบจริงๆจังๆเนาะ อันนี้ไม่ได้ตั้งใจจะ พูดคำแบบนะ แล้วก็อันนี้เราก็ตอบไปว่า ถึงว่าจุดแพรหน้าตาอาจจะเด็ก จุดๆแล้วก็ แต่แพรอายุไม่เท่าหน้าตานะคะ ก็คือแพรนะคะ อาจจะดูแบบหน้าตาเด็กแต่ว่าอายุแพร มันไม่เท่าหน้าตาเลย เพราะว่า เพราะว่าอายุมันจะขึ้นสูงอะไรประมาณนี้ ก็ อันนี้พี่เขาด่าว่า ควายอันนี้เขาพูดนะ ควายอะไร ก็คือเราไม่ใช่ควายนะคะ เราเป็นคนเหมือนกัน ทั้งโลกนี้ที่พูดได้แล้วก็ ที่มีสองขาสองมือ ไปเรียนได้ ไปเรียนหนังสือไปทำงานได้ไปอะไรได้ทำเหมือนกับมนุษย์ได้ก็คือเป็นคนนะคะ ไม่ใช่อันอื่นนะคะ ไม่ใช่อย่างอื่นนะ แล้วก็เราก็ตอบพี่เขาไปว่า ว่าไงคะจุดๆเป็นพี่ใช่ไหมคะ เราก็ตอบอย่างนี้นะคะ อันนี้คือความจริง ก็คำถามที่ สี่นะคะ ก็อันนี้นะคะ ขอถามน้อย อะไรเราไม่ได้ชื่อน้อย ขอถามน้อย อันนี้ขอน่าจะพิมพ์คำว่าหน่อยนะ ขอถามหน่อย อยู่ป.ไร ก็ตอนนี้แพรอยู่ป.6 นะคะกำลังจะนั่นแหละ <laughs> พูดให้แค่นี้พอแล้วเราค่อยไป ทำ20ข้อสงสัยอะไรประมาณนี้ค่ะ เราก็เลยตอบพี่เขาไปว่าอันนี้นะคะ ขอถามหน่อยอยู่ป.ไร ก็ตอบพี่เขาว่า ขอถามคุณ อันนี้เราไม่แน่ใจว่าเป็นพี่หรือเป็น น้องนะคะเราก็เลยคุณเลยนะคะเอาคำว่าคุณเลย ขอถามคุณ ก่อนนะคะ อยู่เรียน แล้วก็อันนี้เราคิดว่าเราจะ นี่นะคะ ก็เราก็ตอบไว้อย่างนั้นนะ แล้วก็ตอบพี่เขาว่านี่นะคะ ขอถามคุณจุดๆก่อนนะคะ อยู่เรียนจุดๆก็คือเราจะเขียนคำว่าอยู่นะคะ ตรงนี้นะเราจะเขียนคำว่าอยู่นะ อยู่ชั้นที่เท่าไหร่คะ ก็คืออยู่ชั้น คือเราไม่แน่ใจว่าจะอยู่ป.หรือว่าอยู่ม.กันแน่นะเราก็เลยถามว่าชั้นที่เท่าไหร่นะคะ ก็เอาไปดูคำถามกันต่อไปอันนี้พี่เขาพิมพ์ว่า4คืออะไรไม่ทราบนะคะ แล้วก็แพรก็พิมพ์ไว้ว่า ขอถามคุณนิดนึงนะคะ แล้วก็ข้อต่อมานะคะ ไม่มีปาก ไม่มีปากคืออะไร ไม่มีปาก ปากปลอาก็ปากไม่มีปากปอาก็ปากนะคะ ไม่มีปากหรอ คือเราไม่ได้ใช้ปากพิมพ์นะคะ เราใช้มือพิมพ์ ก็คือ ไม่มีมือพิมพ์หรอพูดอย่างนี้ก็ได้นะคะ อันนี้ไม่ได้ตัวชุดนะคะ อันนี้พูดเฉยๆเราว่าชื่อ channel จริงๆพี่เขานะคะ น่าจะเป็นนี่เนาะ นี่นะคะ PEPLY นะคะ ก็ไปดูกันได้นะ อะไรคะ จุดๆแพรตอบแล้วค่ะไม่ใช่คุณหรอคะก็คือ พิมพ์ว่าไม่ใช่คุณหรอคะที่ไม่ตอบอะไรวันนี้แล้วก็กลัวมันจะไม่เหมาะสมนะเราก็เลยตอบไปอย่างนั้นนะคะ เราก็เกรงใจคนเหมือนกันนะ <laughs> แล้วก็แบบ บอกไว้แบบเราพิมพ์ใส่นี่เลยนะคะเราพิมพ์ใส่ แสดงความคิดเห็นส่วนบุคคลนะคะเราพิมพ์ใส่นี่เลยแล้วก็แสดงออกมา แล้วก็นี่นะคะจะเป็น channel เรานี่ค่ะ เราบอกแบบบอกทุกคนเลยที่จะแบบมาเม้นต้องอ่านดูก่อนนะ เราจะอ่านให้ฟังนะคะคำพูดในคลิปนี้จุดๆหรือ ทุกคลิปก็ คำว่าที่ แพรพูดออกไปก็คือพูดกับน้องๆที่เป็นน้องแพรจะไม่ คำพูดนี้วงเล็บน้องวงเล็บปิด คำว่าน้องเนี่ยสำหรับคนที่เป็นน้องของแพรจุดๆนะคะ ก็ขอถามใจทุกคนนะคะว่าถ้าโดนเขาเมนแบบว่าเมนด่าแล้วเนี่ยจะรู้สึกยังไงนะคะก็นั่นแหละตอบมาด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วนะคะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์กันด้วยนะบ๊ายบาย